ผู้ตรวจราชการกระทรวงแต่ละกระทรวงค่ะก็ได้ลงพื้นที่ที่ชลบุรีนะคะเพื่อตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สองค่ะ นางชื่นชีวันลิมธีรกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่แปดพร้อมคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงต่างๆค่ะก็ได้ลงพื้นที่ชลบุรีตรวจติดตามราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการรอบที่สองโดยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสี่โครงการค่ะได้แก่โครงการการจัดการสิ่งแวดล้อมสีเขียวเพื่อความยั่งยืนตามแนว บี ซี จี โครงการขับเคลื่อนศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเทศบาลเมืองอ่างศิลาและตรวจเยี่ยมการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโควิด สิบเก้า การช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม เอส อี เอส เอ็ม อี เอส ติดตามตรวจสอบการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของเศรษฐกิจฐานรากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปรานินตำบลท่าข้ามเพื่อนำปัญหาที่พบค่ะส่งต่อให้สภาได้รับทราบและดำเนินการขับเคลื่อนค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาลงพื้นที่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเพื่อมาตรวจราชการแบบบูรณาการตามประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะซึ่งวันนี้ก็มีประเด็นนโยบายสำคัญอยู่หลายเรื่องอย่างเช่นเรื่อง บี ซี จี โมเดลนะคะเราก็ไปลงพื้นที่ที่ม.บุรพานะคะเรื่องสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าแล้วก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเดี๋ยวเราก็จะไปที่อำเภอพานทองนะคะโดยที่เราก็จะมีผู้ตรวจราชการจากกระทรวงต่างๆเข้ามาร่วมตรวจราชการแบบบูรณาการได้ก็คือมหาดไทยนะคะที่มาวันนี้กระทรวงเกษตรกระทรวงแรงงานแล้วก็จะมีผู้แทนจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะผู้แทนผู้ตรวจจากกระทรวงศึกษาธิการก็เรียกว่ามากันเกือบครบทุกกระทรวงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาช่วยขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาแล้วก็นำไปเสนอรัฐบาลนะคะในข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนะคะกับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เข้าครม.ด้วยนะคะซึ่งคาดว่าในส่วนนี้เนี่ยการขับเคลื่อนของผู้ตรวจเนี่ยก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาสำคัญของพื้นที่ได้ด้วยรวมทั้งขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลได้ด้วย
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีค่ะพลตำรวจตรีสารทูลประดิษฐ์รองจเรตำรวจเข้าตรวจราชการตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีเรื่องการแต่งกายความสะดวกสบายในการให้บริการสภาพห้องขังห้องปฏิบัติการตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรภาคสองค่ะรวมถึงการตรวจสภาพห้องน้ำสำหรับบริการประชาชนซึ่งก็พบว่ามีความสะอาดสวยงามมีสภาพเรียบร้อยดีมีการปรับระบบเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง มีระบบการบริการบนสถานีตำรวจณจุดจุดเดียว One Stop Service มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี มีการจัดตั้งกลุ่มติดต่อสื่อสารผ่านโปรแกรมไลน์บางหน่วยมีฟรี ไวไฟ เพื่อบริการประชาชน มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสปก.ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน มีการพัฒนากำลังพล มีการจัดทำแผนทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี ให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัด พร้อมผลการทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามที่ตำรวจกำหนดค่ะ